สวัสดีครับ ฟังข่าวกีฬาวันนี้กันนะครับ ไปกันที่พรีเมียร์ลีกเมื่อวานนี้ที่ลอนดอนนะครับ พาเลซแพ้นิวคาสเซิลศูนย์ประตูต่อสอง แต่เป็นสองประตูในช่วงท้ายเกมนะครับของคาร์ลอมวิลสันและโจลิงตันนะครับที่ทำประตูได้นาทีที่ แปดสิบแปด และ แปดสิบเก้า ตามลำดับนะครับ ก็สตีฟ บรูซออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเริ่มเห็นโจลิงตันตัวจริงแล้วนะครับหลังจากที่ยิงประตูในช่วงท้ายเกมเอาชนะพาเลซไปได้เมื่อวานนี้นะครับอย่างที่บอก ก็ เอ่อประตูแรกของโจลินตันในฤดูกาลนี้นะครับประตูที่ เอ่อสามในลีกสูงสุดนะครับตั้งแต่ มาอยู่กับนิวคาสเซิล สี่สิบ ล้านปอนด์ตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้วนะครับก็คือบอกต้องใช้เวลาแหละ บอกอย่างนั้นก็มอง โลกในแง่บวกนะครับ ก็เอ่อในส่วนของ พาเลซเองตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เนี่ยฤดูกาลนั้นพาเลซยิงไม่ได้มาแล้ว สี่สิบห้า เกมนะครับเยอะกว่าทีมอื่นก็พูดง่ายๆก็คือ มันมีพรีเมียร์ลีกไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าเกมยิงไม่ได้ไปสี่สิบห้าเกมนะครับก็ตามนั้นนะครับ ในส่วนของ เอ่อข่าวบอลเหนือเอาบาร์เซโลนาก่อนบาร์เซโลนานั้น ก็ประหยัดเงินไปได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองล้านยูโรนะครับหลังจากผู้เล่นนั้นยอมที่จะมีการตัดค่าจ้างนะครับก็อยู่ที่ประมาณ เอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่บาร์เซโลนาตัดไปก่อนหน้านี้ในช่วงโควิดนะครับ แล้วก็นี่ก็ตัดไปอีก ในจุด บัญชีล่าสุดนี่บาร์เซโลนาขาดทุนไป เก้าสิบเจ็ดล้านยูโรนะครับตั้งแต่ออกเรื่องของขาดทุนในรอบใหม่มาตอนนี้หนี้รวมนี่ขยับไปเป็น สี่ร้อยแปดสิบแปด ล้านยูโรแล้วนะครับก็นั่นแหละปัญหาของ บาร์เซโลนาตอนนี้นะครับสเปอร์สเองนั้นเกมเจอกับอาร์เซนอลในช่วงต้นเดือนหน้าหวังว่าจะมีแฟนบอลเข้ามาได้ประมาณ สองพัน คนนะครับในวันที่หกธันวาคมนะครับ ก็เออลอนดอนก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่สามารถจัดพรีเมียร์ลีกแบบมีผู้ชมได้นะครับตามนโยบายที่ ออกมาใหม่นะครับก็สอดคล้องกับ เอ่อข้อเสนอของรัฐบาลสหราชอาณาจักรนะครับ ก็ล็อกดาวน์ใน ตัวอังกฤษเองจะเสร็จในวันที่สองธันวาคมนี้นะครับส่วนอีกสิบทีมที่เหลือทั้งใน ลิเวอร์พูลในแมนเชสเตอร์นะครับก็เนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ยังไม่มี แต่ในลิเวอร์พูลเองก็หวังว่าจะสามารถสร้างแผนผู้ชม สองพัน คนมาได้ก่อนที่จะเปิดนะครับอันนี้ข่าวมันก็ค่อนข้างจะตีกันพอสมควรนะครับ ก็ผู้เข้าชมมันก็จะเป็นผู้เข้าชมที่มีอาถือตัวปีหรือว่ามาชมทีมบ่อยๆดังนั้นขาจรก็อาจจะต้องรอไปก่อนนะครับ ลองเช็คแล้วนี่คือข่าวฟุตบอลทั้งหมดไปกันที่ผลบอล เมื่อวานนี้ในลีกอื่นๆนะครับสเปนก็บายาโดลิดเสมอเลบันเต้ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ที่เยอรมนีวบวกชนะเบรเมนห้าประตูต่อสามที่ฝรั่งเศสสตาร์บุกเสมอแรนส์ หนึ่งหนึ่ง นะครับไม่ใช่ผลที่ดีเท่าไหร่สำหรับแรนส์นะครับ แล้วก็ที่ไทยโคราชแพ้ บี จี ศูนย์สอง แชมเปี้ยนส์ลีก เมื่อวานนี้ส่วนของเอเชียนะครับก็ อูซานชนะเพิร์ธ สองศูนย์ เมลเบิร์นแพ้ปักกิ่ง ศูนย์สอง เซี่ยงไฮ้ส่วนหัวแพ้โตเกียว หนึ่งสอง นะครับเดี๋ยวบอลไทยเนี่ยแหละที่เราจะพูดถึงเป็นคู่ต่อไปเดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนนะครับแชมเปี้ยนชิพมีเบรนท์ฟอร์ดชนะควีนส์ปาร์ค สองหนึ่ง นะครับประมาณนี้ ฟุตบอลในคืนนี้นะครับก็ มีตามปกติเลย มีไบรตันเจอกับลิเวอร์พูลนะครับในพรีเมียร์ลีกคู่นี้ทุ่มครึ่งก็มองว่าทีมน่าจะชนะสองประตู นะครับไม่น่ายากเกินไปประมาณนั้น ซิตี้กับเบอร์ลี่คู่นี้สี่ทุ่มนะครับมองซิตี้สองลูกสามลูกเลยสามลูกสามลูก เอเวอร์ตันกับลีดส์เที่ยงคืนครึ่งก็ยัง เชื่อว่าเสมอกันนะครับแล้วก็เวสต์บรอมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคู่นี้ตีสามคู่นี้แถมนะครับ ก็คิดว่า เสมอกัน กันนะครับ มี เอฟ เอ ครับด้วยหลายคู่นะครับขอข้ามดีกว่านะครับ เอ่อแชมเปี้ยนชิพมีทุ่มครึ่งเบรนท์ฟอร์ดกับควีนส์ปาร์คสี่ทุ่มมีเบอร์มิงแฮมกับมิลวอลแบล็กเบิร์นกับบาร์นสลีย์คาร์ดิฟกับลูตันดาร์บี้กับบีคอมฮัดเดอร์สฟิลด์กับโบโรนอริชกับโคเวนทรีเรดดิ้งกับบริสตอลซิตี้รอเทอร์แฮมกับ บอลมัตเอ็ดบอลมัตนะครับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์กับสโต๊กแล้วก็วัตฟอร์ดกับเปรสตันนะครับก็อย่างว่ามีแค่คู่แรกเตะทุ่มครึ่งที่เหลือสี่ทุ่มนะครับลีกเออร์มักเซย์กับน้อง คู่นี้ห้าทุ่มยังมองเจ้าบ้านนะครับเปเช่กับบอกโดคู่นี้ก็เชื่อใจเจ้าบ้านเหมือนกันนะครับ เยอรมนีก็สองทุกคู่เตะสองทุ่มเออสามทุ่มครึ่งยกเว้นเที่ยงคืนครึ่งคู่สุดท้ายนะครับมีเอาบวกกับไฟบวก เจ้าบ้านไปนะครับแต่ว่า ก็น่าสนใจทั้งสองสามสองฝั่งเลย ดอร์ทมุนด์กับโคโลนเจ้าบ้านยาวๆไลป์ซิกกับบิเลฟิลเหมือนกันนะครับยูนิโอนกับแฟรงก์เฟิร์ต ก็ ออกได้สามหน้าเลยแต่ในใจมองว่า อาจจะเป็นทีมเยือนบุกมาเบียดได้นะครับสตุตการ์ดกับบาเยิร์นคู่นี้เจ้าบ้านยาวๆเอ้ยขอโทษทีมเยือนยาวๆขออภัย แล้วก็ คู่ดึกกับบากับชาวเก้คู่นี้ก็ เจ้าบ้าน ไปเรื่อยๆนะครับชาวเก้นี่ไม่ไหวจริงๆค่อยๆตายอย่างช้าๆนะครับ เออเซเรียอิตาลีมีซาสซัวโลกับอินเตอร์คู่นี้สามทุ่มมอง อินเตอร์นะครับเบเนเวโตกับยูเว่คู่นี้เที่ยงคืนนะครับทีมเยือนยาวๆนะครับแม้เบเนเวโตจะเพิ่งช็อก มาก่อนหน้านี้อตาลันตากับเวโรนาคู่นี้ตีสองสี่สิบห้านาทีเจ้าบ้านคิดว่า โปรตุเกสมีซานตาคลาร่ากับปอร์โตตีหนึ่งสปอร์ติ้งลิสบอนกับโมเลนเซ่ตีสามครึ่งนะครับอ่ะลาลิก้ามีเอลเช่กับคาดิสคู่นี้สองทุ่มคู่นี้มองทีมเยือนนะครับ บาเลนเซียกับแอตมาดริดคู่นี้ ก็ยังเชื่อใจทีมเยือนอยู่อูเอสกากับเซบีย่าคู่นี้เที่ยงคืนครึ่งเมื่อกี้สี่ทุ่มสิบห้านะครับ ก็เอ่ออูเอสกากับเซบีย่ายังเชื่อใจทีมเยือนนะครับเรอัลมาดริดกับอาราเบสเจ้าบ้าน นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะ วันนี้มีสกอตติชคัพนะครับก็มีอาโลกับฮาร์สอาร์บอร์กับดันเฟิร์มลินฮิเบอร์เนียนกับดันดีลิวิงสตันกับไอมาเที่ยวกับเซนต์จอห์นสโตนเซนต์เมเรนกับอเบอร์ดีนมีคู่หลังสุดเตะเที่ยงคืนสิบห้าที่เหลือสี่ทุ่มนะครับ เออเอเรดิวิซีมีเอมเมนอาแจ็กซ์เที่ยงคืนสี่สิบห้าเดนฮาร์ฮิเรนวีนตีสองเวโลสโวตีสามรัสเซียนะครับ อาร์เซนอลกับเซนิตคู่นี้เล่นหกโมงกิมกีกับคลาสโนดาคู่นี้สองทุ่มครึ่งรอสตอฟกับดินาโมมอสโกเตะพร้อมกับเดกกอสนี่กับโลโคโมทีฟคู่นี้ห้าทุ่มนะครับ ตุรกีมีกาเซนเตกับมาลัตยาสปอร์คู่นี้ห้าโมงครึ่งนะครับบาซักเซเฮียกับเดนิสลิสปอร์สองทุ่มลิเซสปอร์กับการาตาสลายคู่นี้ห้าทุ่มจบแล้วนะครับ เอาข่าวบอลไทยก่อนนะครับก็คือเกมที่ โคราชแพ้กับ บี จี นะครับก็ไม่แพ้มาสิบสามนัดเกือบครึ่งฤดูกาลแล้วนะครับก็เป็นวันที่ฉัตรชัยบุตรพรหมเซฟได้ดีอย่างที่ว่า นะครับ ก็มีมีจังหวะจุดโทษของ โคราช นะครับเรียโรซัมเซาก็ดันทำลูกปาเลนก้ามันเบาเกินนะครับล้มไปแล้วฉัตรชัยบุตรพรหมมาเซฟต่อได้แล้วมาได้ บี จี ได้จุดโทษ แล้วก็พักครึ่งแล้วก็ได้อีกลูกหนึ่งนะครับก็วิกตอร์คาโดโซนะครับและก็ เอ่อ วิกตอร์คาโดโซแหละ สองลูกเลยนะครับก็โตติก็ทำให้ดีที่สุดก่อนที่จะย้ายทีมไปก็จะไปอยู่เชียงใหม่หรือเปล่าแบบนั้นนะครับ ก็เป็นชัยชนะของ บี จี เชียงรายเองเมื่อวานนี้นะครับใน แชมเปี้ยนส์ลีก เชียงรายเมื่อวานก็เอาชนะโซไปได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับก็เชียงรายอย่างที่ทราบก็คือพลิกสถานการณ์จากที่แพ้มาห้าลูกแล้วนี่ไม่ได้แพ้น้อยนี่เอาสามแต้มไปเลยนะครับในเกม เมื่อวานนี้นะครับ ก็บิลโรซิมานี่ก็เป็นฮีโร่ให้กับ เชียงรายนะครับโดยที่เอ่อยิงนำไปก่อนเชียงรายทีที่สี่สิบนะครับตัวเขาเองเนี่ยแหละนะครับและก็ปาร์คชูยองตีเสมอนาทีห้าสิบเก้าแล้วก็เอ่อบิลโรซิมาก็เป็นฮีโร่นะครับชนะไปสองประตูต่อหนึ่งให้กับทีมเหนือสุดของไทยทีมนี้นะครับในไทยลีกเนาะโอเค ก็มีคำชม ออกมานะครับวสันต์นาทสันนะครับก็หลังจากไปวิจารณ์อียองแรในเกมก่อนที่แพ้ ศูนย์ห้า นี้ก็มาให้คำชมบ้างนะครับเอ่อสถิติจ่ายบอลสำเร็จมากที่สุดสำหรับอียองแรนะครับ ก็ตามนั้นจะได้เลิกดราม่าเนาะเออโอเค และก็ข่าวอื่นๆเอากีฬาอื่นๆกันบ้างนะครับเอาคริกเก็ตก่อนนะครับเพราะว่าเป็นรายการเดียวในประเทศไทยที่นำเสนอคริกเก็ตนะครับอ่ะเมื่อวานทีมชาติเมื่อวานเอา เรียงเวลาเลยก็ได้เอาเกมหนึ่งวันก่อนที่ซิดนีย์ออสเตรเลียกับอินเดีย นะครับ ก็ออสเตรเลีย ตีก่อนตีได้สามร้อยเจ็ดสิบสี่ออกหกนะครับในเกมหนึ่งวันเล่นกันห้าสิบ over เนาะเกมหนึ่งวันนี้ต้องค่อยๆย้ำนะครับห้าสิบ over นั้นก็สามร้อยลูกถ้ามากสุดนะครับ ออสเตรเลียตีสูงเลยสามร้อยเจ็ดสิบสี่ออกหกนะครับได้อารอนฟินหนึ่งร้อยสิบสี่สตีฟสมิธหนึ่งร้อยห้าเดวิดวาร์เนอร์หกสิบเก้ามูฮัมหมัดชามีของอินเดียสาม wicket เสียห้าสิบเก้านะครับก็ชนะอินเดียครับสามร้อยแปดออกไปนะครับฮาร์ดิกปานเดียนะครับเก้าสิบชิคาตะวันเจ็ดสิบสี่นะครับแต่ออสเตรเลียได้อดัมแซมป้าสี่ wicket เสียห้าสิบสี่เฮเซลวูดสาม wicket เสียห้าสิบห้าชนะไปนะครับออสเตรเลียชนะหกสิบหกแต้มนะครับก็เล่นกันในสนาม ไม่ใหญ่แต่สวยงามอย่างซิดนีย์คริกเก็ตกราวด์เมื่อวานนี้นะครับ ก็โอเคแหละแต่ทีมทีมโยยังต้องพิจารณาอยู่เพราะว่ามิเชลสตาร์ผลงานไม่ดีนะครับแต่ว่าทีมตีมาช่วยไงเกมเมื่อวานนี้นะครับ ก็ออสเตรเลียนั้นเกมหนึ่งวันก็เพิ่งบุกชนะอังกฤษมาสองเกมต่อหนึ่งในชิงแชมป์โลกรอบคัดเลือกดังนั้นเขาก็หวังว่าจะทำผลงานได้ดีในการเจอกับอินเดีย นะครับ อินเดียก็สู้ด้วยศักดิ์ศรีเป็นหลักนะครับเพราะว่ายังไงก็ได้ไปชิงแชมป์โลกอยู่แล้วในฐานะเจ้าภาพนะครับ เกม ยี่สิบ ยี่สิบ บ้างดีกว่านะครับเอาเป็นเกมที่ออกแลนด์นิวซีแลนด์ก่อนนิวซีแลนด์รับเวสต์อินดีสนะครับเวสต์อินดีสตีมาได้ก่อนหนึ่งร้อยแปดสิบออกเจ็ด นะครับแต่เล่นไปได้แค่สิบหก over นะครับเนื่องจากปัญหาสภาพอากาศนะครับนิวซีแลนด์เลย ลงมาสิบหก over เหมือนกันเลยตั้งเป้าหมายเลยโดนลดลงไปที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับคืออย่างนี้คือ เขา ก็จะคำนวณกันนั่นแหละนะครับเพื่อให้ตามอาใช่ว่าตามหลักคณิตศาสตร์แล้วกันนะครับ ก็หยุดไปเพราะฝนตกแต่นิวซีแลนด์ก็เลยตั้งเป้าหมายไว้ที่หนึ่งเป้าหมายได้ถูกตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับจากสิบหก over นิวซีแลนด์ทำสำเร็จนะครับ ในสิบห้า over กับสองลูกก็เลยสี่ลูกก็ นิวซีแลนด์ที่ชนะไปเนี่ยได้จิมมี่นีแชมตีสี่สิบแปดไม่ออกคอนเวย์ตีสี่สิบเอ็ดนะครับโทมัสสอง wicket เสียยี่สิบสามเวสต์อินดีสได้คีแลนโพลาร์ตีเจ็ดสิบห้าไม่ออกนะครับแต่ว่าได้ล็อกกี้เฟอร์กูสันนิวซีแลนด์พาทีมชนะนะครับห้า wicket เสียแค่ยี่สิบเอ็ด ก็เลยตามนั้นชนะไปได้อย่างสวยงามนะครับ อีกคู่หนึ่งเมื่อวานนี้ที่เคปทาวน์นะครับก็แอฟริกาใต้เจอกับอังกฤษแอฟริกาใต้ตีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าออกหกอันนี้เล่นเต็มเกมนะครับ ได้ฟานเดอร์ดูเซนตีห้าสิบแปดแซมเคอร์แรนอังกฤษสาม wicket เสียยี่สิบแปดนะครับอังกฤษเองก็ตีได้แซงได้นะครับสิบเก้า over กับสองลูกนะครับเสียไปห้าคนนะครับก็จอห์นนี่แบสโตแปดสิบหกไม่ออกลินก็สอง wicket เสียยี่สิบนะครับจอห์นนี่แบสโตแปดสิบหกไม่ออกนี่แต้มสูงที่สุดของเขาในเกม สองพันยี่สิบ นะครับก็เป็นชัยชนะของ ทีมเยือนไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือคริกเก็ตสมบูรณ์นะครับอีกข่าวหนึ่งของคริกเก็ตก็คือเกม อังกฤษไปเยือนเนเธอร์แลนด์นะครับก็คือชิงแชมป์โลกรอบคัดเลือกเลื่อนไปปี สองพันยี่สิบสอง จากปัญหาโคโรนาไวรัสนะครับคือปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันตารางก็จะเลื่อนจาก สองพันยี่สิบ มาจนเต็มเลยเลยต้องเลื่อนเกมกับทีมเพื่อนบ้านออกไปนะครับในเป็นปี สองพันยี่สิบสอง แต่ก็พยายามจะเล่นนะครับเนื่องจากว่าเป็นประเด็นในเรื่องของโคโรนาไวรัสนะครับ โอเคมีข่าวรักบี้ลีกจบฤดูกาลแล้วเมื่อวานนี้นะครับซึ่งเป็นชัยชนะของเซนต์เฮเลนส์เหนือวีแกนไป แปดต่อสี่ นะครับโดยที่แจ็คเวลส์บี้นะครับวัยรุ่นอยู่เลยนะครับเอ่อทำ try ได้ในนาทีสุดท้ายของเกมนะครับก็จบอย่างดราม่าทีเดียวนะครับเป็นชัยชนะของเซนต์เฮเลนส์ไปใน ปีนี้ นะครับ ก็เอ่อเป็นตอนจบที่ดีของเจมส์แกรแฮมนะครับตำนานของเซนต์เฮเลนอังกฤษแล้วก็เกรทบริเตนนะครับแต่ว่าก็เป็นตอนจบที่ไม่สวยสำหรับชอนโอลาฟลินของวีแกนนะครับวีแกนก็เมืองรักบี้ นะครับแต่ก็เป็นเกมที่แต้มนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับอย่างที่บอก ยินดีกับเซนต์เฮเลนส์ด้วยนะครับแชมป์ไปอีกหนึ่งสมัย นะครับ วันนี้ก่อนไปกีฬาอื่นเอาข่าวฟุตบอลนิดนึงฟุตบอลแอฟริกาเมื่อวานนี้รอบชิงของ ซี เอ เอฟ Champions League นะครับก็เป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของอัลอาลีเหนือซามาเล็กสองทีมจากไคโรเมื่อวานนี้ชิงกันที่ไคโรนะครับ ก็เอ่อประตูก็ได้มาจากอาเมียเอลซูลายา และก็โมฮัมเหม็ดมักดีนะครับมายิงประตูชัยนาทีแปดสิบหกนะครับเออซามาเล็กตีเสมอได้จากมามุสชิคาบาร่านะครับก็ เอ่อ ในส่วนของโค้ชพิโซโมซิมาเน่นะครับเป็นโค้ชแอฟริกาใต้ได้แชมป์กับมาเมโลดี้ซันดาวส์มาก่อนในสี่ปีที่แล้วและมาได้แชมป์สำเร็จกับอัลอาลีในปีนี้ในเกมที่ดาร์บี้แมตช์ที่สองทีมไม่มีเดิมพันไหนสูงกว่านี้นะครับแล้วอัลอาลีได้แชมป์ไปได้นะครับแสดงความยินดีกับอัลอาลีด้วยเป็นตัวแทนจากแอฟริกาในการแข่งขันสโมสรโลกปีหน้านะครับ สโมสรโลกยังมีอยู่นะครับเราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วว่าจะเล่นกันในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับก็เป็นแชมป์ที่ยิ่งใหญ่นะครับเอาไปกันที่สหรัฐอเมริกากันบ้างนะครับเอามวยก่อนนะครับ เอาส่วนของ มวยสากล อย่างวันเฮง ซี พี เอฟ ก่อนนะครับก็ไฟเมื่อวานนี้แพ้ให้กับปัญญาประดับศรีนะครับหนึ่งร้อยสิบสามต่อหนึ่งร้อยสิบห้าคะแนนทั้งสามคนนะครับทำให้สถิติชนะรวดห้าสิบสี่ครั้งก็หยุดลงนะครับแล้วก็ ปัญญาประดับศรีก็ขึ้นมาเป็นแชมป์โลกคนใหม่นะครับในตำแหน่งของ ดับเบิลยู บี ซี รุ่น Minimum Weight หนึ่งร้อยห้า ปอนด์นะครับหนักประมาณสี่สิบเจ็ดกิโลกว่าๆนะครับ ก็เป็น ตอนจบที่ไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับสำหรับ วันเฮงซึ่งไม่รู้ว่าจะจบอาชีพไปเลยหรือไม่นะครับก็ เออ ยกคือหมดแปดยกเนี่ยคือปัญญาประดับศรีนำอยู่นะครับตามคะแนนที่ออกมาก็คือตามกฎของ ดับเบิลยู บี ซี อ่ะ แล้วก็เลยวันเฮงเลยต้องค่อยๆเร่งแต่ไม่ทันนะครับก็เลยทำให้ เอ่อปัญญาประดับศรีนั้นชนะไปได้ในที่สุดนะครับเมื่อวานนี้ที่ นครราชสีมาเอ้ยที่นครสวรรค์ขออภัยนะครับก็ เป็นข่าวในวงการมวยสากลบ้านเรานะครับ ในการเปลี่ยนเข็มขัดโดยนักชกค่ายเดียวกันเองนะครับบอกทำตามแผนบอกอย่างนั้น ที่แน่ๆมวยคู่หนึ่งที่น่าสนใจในเช้าวันพรุ่งนี้นะครับที่ Staples Center ที่ แอล เอ นะครับบ้านของ Lakers นี่แหละทีมแชมป์ปัจจุบันก็คือไมค์ไทสันกับรอยโจนส์จูเนียร์ ครับโดยที่เอ่อไมค์ไทสันเองก็ชั่งน้ำหนักได้สองร้อยยี่สิบปอนด์นะครับรอยโจนส์สองร้อยสิบปอนด์ นะครับ ก็สิบปอนด์มันก็จะห่างประมาณสี่โลกว่าๆนะครับที่เอ่อ ไมค์ไทสันนั้นน้ำหนักมากกว่านะครับก็อดีตเจ้าของแชมป์เฮฟวีเวททั้ง ไอ บี เอฟ ดับเบิลยู บี เอ ดับเบิลยู บี ซี นะครับ ก็ เตรียมพร้อมที่จะแข่งแปดยกนะครับ กับรอยโจนส์จูเนียร์เนี่ยแหละนะครับไทสันชนะห้าสิบแพ้หก สี่สิบสี่น็อกเอาท์นะครับเจอกับรอยโจนส์จูเนียร์หกสิบ ชนะหกสิบหกแพ้เก้า สี่สิบเจ็ดน็อกเอาท์นะครับก็เป็น Pay per view เนาะก็ไปหาสัญญาณกันเอาเองตามนั้นนะครับ มีคู่ประกอบรายการประมาณ สี่ห้า คู่โดยประมาณในการแข่งขัน พรุ่งนี้เช้านะครับส่วน มวยคู่หนึ่งที่ยกมาวันนี้วันพรุ่งนี้เป็นโจจอยส์กับดานิเอลดูบัวนะครับ ก็เอ่อ โจจอยส์แน่นอนพร้อมนะครับที่จะเจอกับดานิเอลดูบัวทั้งซึ่งทั้งสองคน ชนะรวดนะครับจอยส์สิบเอ็ดแพ้ศูนย์ สิบน็อกเอาท์ดานิเอลดูบัวสิบห้าแพ้ศูนย์ สิบสี่น็อกเอาท์นะครับ ก็เพื่อให้อันดับสูงขึ้นใน ดับเบิลยู บี โอ นะครับแอนโทนีโจชัวนะครับ น่าจะ น่าจะปล่อยเข็มขัด ดับเบิลยู บี โอ ให้ไปนะครับให้กับโอเล็กซานเดอร์อูซิชซึ่งน่าจะเป็นคนที่ขึ้นมาเอาเข็มขัดไปในอนาคตนะครับก็ ลองดูในจุดนี้ไฟนี้ก็ มันน่าจะเรียกความสนใจได้แหละนะครับ อันนี้คือมวยนะครับ เอ่อ ในส่วนของกีฬาอื่นๆนะครับเดี๋ยวเอาคอลเลจฟุตบอลก่อนนะครับ เมื่อเช้ามีเกมระหว่างนอเทอร์ดามนะครับเจอกับ ยู เอ็น ซี นอเทอร์ดามอันดับสองก็เอาชนะ ยู เอ็น ซี ไปได้นะครับ สามสิบเอ็ดต่อสิบเจ็ดนะครับนอเทอร์ดามใส่ชุดขาวหมวกทองนะครับลงไปเล่นในเกมนี้ก็เออบุ๊กนะครับ quarterback เอียนบุ๊กก็ ก็มีทัชดาวน์นะครับแล้วก็ทีม รับของ Fighting Irish นั้นก็เอ่อล็อก ในส่วนของ ทีมบุกของ Tar Heels เนี่ยได้ในสาม quarter หลังก็เลยชนะไป สามสิบเอ็ด สิบเจ็ด นะครับ ก็น่าจะคงอันดับสองต่อไปในสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวคู่อื่นเดี๋ยวค่อย ไปว่ากันเลยนะครับ ก็ที่อัดเทปอยู่ก็มีคู่ที่น่าสนใจก็อย่างโอเรกอนกับโอเรกอนสเตทนะครับ และก็ผลที่จบไปแล้วมีไอโอวาสเตทชนะเท็กซัส ยี่สิบสาม ยี่สิบ นะครับเกมของทีมมีอันดับเจอกัน ตารางวันนี้นะครับ โอไฮโอสเตทเจอกับเออไปเยือนอิลลินอยส์ นะครับคู่นี้ เล่นกันเที่ยงคืนเที่ยงคืนมีฟลอริดาที่หกรับเคนทักกี้อินเดียนาที่สิบสองรับแมรี่แลนด์นะครับ ตีสามอันดับยี่สิบคอสโตแคโรไลนาไปเยือนเท็กซัสสเตทนะครับ ตีสามครึ่งที่หนึ่งอลาบามารับที่ยี่สิบสองออเบิร์นนะครับ ที่สามเคลมสันรับพิตต์สเบิร์ก ที่แปดนอร์ทเวสเทิร์นไปเยือนมิชิแกนสเตทที่ห้าเท็กซัส เอ แอนด์ เอ็ม รับแชมป์เก่า เอ เอส ยู คู่นี้เจ็ดโมงเช้านะครับ เจ็ดโมงครึ่งที่เก้าจอร์เจียไปเยือนเซาท์แคโรไลนานี่ประมาณนี้นะครับในส่วนของการแข่งขันวันนี้นะครับ นี่ก็คืออเมริกานี่คือ college football เอาข่าวของ Baltimore Ravens นิดนึงนะครับเป็นประเด็นใน เรื่องของ โคโรนาไวรัสนะครับ quarterback อย่างรามาแจ็คสันติดโควิด สิบเก้า นะครับรวมถึงเพื่อนอีกประมาณเป็นโหลเลยนะครับ ที่อยู่ในรายชื่อโควิด สิบเก้า อยู่ในขณะนี้นะครับแล้วก็เออสถานที่ฝึกซ้อมก็ปิดนะครับเพื่อกันในส่วนของโคโรนาไวรัส นะครับ ก็เออแจ็คสันนั้นผลตรวจเป็นบวกสัปดาห์นี้เราจะไม่ได้เล่นในเกมเจอกับพิตต์สเบิร์กสตีลเลอร์ซึ่งตอนนี้เลื่อนไปเล่นเป็นคืนวันอังคารปีนี้มีเกมวันอังคารสองเกมแล้วนะครับ ก็เออ ก็เลยทำให้เกมวันขอบคุณพระเจ้าก็คือแบบเสียไปอีกแบบนั้นมันมันก็ ทำให้ เอ็น บี ซี ต้องมานั่งปรับตารางอีกนะครับอย่างที่บอก ก็แต่ว่า เอ็น บี ซี ถ่ายอยู่ True Vision ก็น่าจะได้ถ่ายอยู่เพราะอยู่ในสัญญานะครับ ก็จริงๆบัลติมอร์นั้นต้องเตรียมที่จะเล่นเกมกับดัลลัสวันที่สามธันวาคมซึ่งวันพฤหัสนะครับดังนั้นก็เลยถูกเลื่อนไปเล่นในคู่เย็นวันจันทร์ซึ่งเดี๋ยวช่อง Fox จะถ่ายทอดสดที่นั่นนะครับเดี๋ยว True Vision น่าจะได้ถ่ายเพราะอยู่ในสัญญาเหมือนกันนะครับ ก็บัลติมอร์ทำให้ดีที่สุดเนาะในการชนะหกแพ้สี่ในขณะนี้นะครับแล้วก็การเจอกับพิตต์สเบิร์กที่ชนะสิบแพ้ศูนย์ด้วยก็ ก็ ต้อง ทำผลงานให้เต็มที่ อาร์ จี ทรี นะครับอาจจะได้ลงในเกมนี้นะครับ มีฟุตบอลไทยพอดีเมื่อสักครู่ลืมไปแต่ย้ำไว้ก่อนฟุตบอลไทยเดี๋ยวจะพูดถึงข่าวท้ายสุดเลยนะครับในส่วนวิเคราะห์วันนี้อ่ะกลับไปครับจิมฮาริฟานนะครับอดีตโค้ชของเซนต์หลุยส์คาร์ดินัลส์ตอนนี้คืออาริโซนานะครับ แล้วก็กลับมาช่วยเซนต์หลุยส์แรมส์ด้วยเสียชีวิตด้วยวัยแปดสิบเจ็ดปีนะครับเอ่อลูกสาวนะครับเคที่ฮินเดอร์นะครับบอกกับหนังสือพิมพ์เซนต์หลุยส์โพสต์ดิสแพช โดยที่เขาเสียชีวิตเมื่อวันอังคารที่ โรงพยาบาลมิสซูรีแบปติสต์นะครับแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะครับ ก็เอ่อ star ที่เขาได้โค้ชให้เนี่ยอย่างเช่นแดนเดียดอฟแล้วก็คอลลาร์ดโดเบอร์ที่เซนต์หลุยส์นะครับแล้ว แล้วก็ไปคุมให้กับวอชิงตันต่อฮันนิฟานเองนะครับในการเป็น head coach เมื่อปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ถึงแปดห้า กับคาร์ดินัลส์นะครับ ชนะ สามสิบเก้า แพ้ สี่สิบเก้า เสมอ หนึ่ง ไปเพลย์ออฟปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะครับได้แหวน สอง วงในฐานะผู้ช่วยกับ Redskins ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แล้วก็ที่พูดไปแล้วกับ Rams ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็หลังจากออกจากการโค้ชนั้นก็มาทำงานเป็นนักวิเคราะห์เกมให้กับ เซนต์หลุยส์แรมส์ในสมัยนั้นก่อนที่แรมส์ย้ายกลับไปลอสแองเจลิสนะครับ เอาข่าวต่อไปนะครับ เอา college football อีกเล็กน้อยนะครับก็โค้ชของ Ohio State นะครับก็คือไรอันเดย์นั้นติดโควิด สิบเก้า จะไม่ได้คุมทีมเจอกับอิลลินอยส์นะครับ ก็ เอ่อ Ohio State ก็บอกว่ามีประเด็นเรื่องของ โควิด สิบเก้า ใน มหาวิทยาลัยนะครับ ก็เกมกับอิลลินอยส์นั้นเล่นอยู่แต่ว่าจะไม่ได้เดินทางไปตั้งแต่วันศุกร์ตามที่วางตารางเอาไว้นะครับ แล้วก็ Ohio State บอกว่าจะมีการทดสอบในวันนี้เนี่ยแหละ นะครับก่อนที่จะมีการเล่นเกมใน วัน นี้ตอนเที่ยงคืนนะครับตามตารางที่ว่าไปแล้ว ก็แลนนี่จอห์นสันนะครับผู้ช่วยเฮดโค้ชแล้วก็หัวหน้าโค้ชทีมรับนั้นจะเป็นหัวหน้าโค้ชในเกมนี้นะครับ บาสมหาลัยก็เกมที่เป็นประเด็นในวันนี้นะครับก็คือที่ ซานฟรานซิสโกนะครับไปชนะเวอร์จิเนียแชมป์เก่าได้สำเร็จนะครับ ก็น่าจะเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่นะครับของซานฟรานซิสโกในรอบหลายปีนี้นะครับ ก็จามารีบูเยียทำได้สิบเก้าคะแนนนะครับ แล้วก็เอ่อซานฟรานก็เอ่อได้แปดแต้มสุดท้ายนะครับก็เอาชนะคาวาเลียสไปได้อย่างสวยงามนะครับที่คอนเนคติคัตนะครับ ก็ มหาวิทยาลัย ซานฟรานซิสโกเนี่ยก็เป็นแชมป์มหาวิทยาลัยสองครั้งนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งทั้งสองครั้งนำโดยบิล รัสเซลนะครับซึ่งหลังจากนั้นก็ถูก draft ไปสร้างตำนานแหวน สิบเอ็ด วงที่ Boston Celtics นะครับ แต่ก็เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของทีม เอส เอฟ Dons นะครับเอาข่าวเบสบอลนะครับก็ที่นำเสนอข่าวไปนะครับ outfield ของ Tampa Bay แรนดี้ อา โรซาเรนานะครับก็ปล่อยตัวแล้วหลังจากถูกจับไปก่อนหน้านี้นะครับเนื่องจากเอ่อประเด็นเรื่องส่วนตัวของครอบครัวที่เกี่ยวกับลูกสาวของเขานะครับ ก็เอ่อ อาโรซาเรนาบอกว่าที่ได้ที่ไม่ใช่บอกตำรวจบอกว่าที่เขาได้รับการปล่อยตัวเนี่ยเนื่องจากภรรยาบอกว่าได้จัดการเรื่องลูกเสร็จแล้วนะครับดังนั้นจึง ถือว่าเคลียร์ในส่วนนี้นะครับ ก็อาโรซาเรนาตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเขามีทนายส่วนตัวหรือไม่นะครับ เอาก่อนที่จะหมดไปเอาฟุตบอลหญิงนะครับสหรัฐอเมริกาเนเธอร์แลนด์เจอกันอีกครั้งหนึ่งใน รีแมตช์ของ ฟุตบอลโลกหญิงรอบชิงชนะเลิศนะครับแล้วก็เป็นชัยชนะของสหรัฐอเมริกานะครับ โรสลาเวลยิงประตูแรกไปก่อน นะครับ แล้วก็เอออีกคนนึงเป็นคริสตี้มูวิสนะครับยิงให้สหรัฐอเมริกาบุกไปชนะเนเธอร์แลนด์ได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ สหรัฐอเมริกาไม่ได้เล่นมาสองร้อยหกสิบเอ็ดวันนะครับแล้วก็เป็นสถิติชนะเกมที่สิบเอ็ดจากสิบเอ็ดเกมของวลาตโก อันโดนอฟสกี้นะครับที่มาแทนโค้ชหญิงชื่อดังจิลเอลิสนะครับอ่ะ พอดีลืมในส่วนของฟุตบอลไทยงั้นเดี๋ยว ตบให้สุดท้ายนะครับวันนี้สามคู่นะครับระยองกับสุโขทัยคู่นี้มองสุโขทัยอยู่หกโมงนะครับชลบุรีกับท่าเรือหกโมงเหมือนกันคู่นี้มองท่าเรือนะครับแล้วก็สุพรรณบุรีกับราชบุรีหกโมงครึ่ง อยากส่งใจเจ้าบ้านมองคู่นี้เสมอนะครับอันนี้คือทั้งหมดของข่าวกีฬาวันนี้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ